สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวดำครับ นะครับสาวเฉิ่ม
สวัสดีค่ะสามารถสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิมกระตื้นเศร้าขึ้นมากับสิพาพี่น้องนะคะมาหลงเบียร์ได้เบียร์มาอีกแล้วค่ะอันนี้กะสิหลงอันนี้ คิดว่ากะสิหลงอันนี้กะสิอหย่างกันละเนี่ยเธอ หลุมนี่เนาะเธอเนาะ
นี่ใช่
หลุมนี่ สิหลงอย่านางค่ะที่ว่าแม่อ่อนสมัยนะคะขอบพระคุณแม่อ่อนหลายๆนะคะ ที่ส่งเบียร์อย่านางไม่สาวเสริมได้ร้องถูกเนาะค่ะอยากลองทดสอบเบิ่งคือกันว่าเพิ่นติดบ่เนาะค่ะสาวเสริมคิดไว้ก็จะมักอยู่ไกลนี่นะค่ะคิดว่าเวลาเฮ็ดซุ่มเนี่ยประเทศเสริมนี้โอกาสเฮ็ดซุ่มกับนายหูดำที่เฮ็ดขึ้นนี่ค่ะเนี่ยกับหลุมหนึ่งหันเนาะค่ะให้ยาน้ำกับต้นไม้เพิ่นขึ้นแซมกันได้เลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาดินให้แน่เนี่ยเธอ
ปลูกแล้วครับ
อึ๊บ เอาไว้เพิ่นเกี่ยวพี่ก็เนาะเธอเนาะ
เดี๋ยว ไอ้เพิ่นติดเพิ่นเฮาก็เฮ็ดข้างขึ้นให้เพิ่น
ค่ะ เพิ่นติดกันเพราะว่าต้นนี้ก็สิเริ่มแต่น้อยก็ต้องมีข้างค่ะ
สิเฮ็ดข้างขึ้นให้เพิ่นครับ
ถ้าเสริมไปเอาดินมาแล้วค่ะอันนี้เป็นดิน อืม เดี๋ยวเอาน้ำกันค่ะ ถ้าเสริมสิพาไปเบิ้งต้นไม้เฮานำเด้อค่ะหลังจากพายุมาเนาะ พายุเข่าพี่น้อง
มีแต่ลมครับ
มีต้นลมค่ะบ่มีฝนเนาะค่ะ เป็นพายุเข่า ต้องใส่ดินตัวนี้ค่ะ ว่าขั้นดินอัน ขั้นดินอันที่ว่าดินเหนียวนี่ ปลูกยังกับบ่ได้ง่ายบัดนี้ค่ะนี่เขาก็ต้องไปเอาดินมาใส่ ผสมดินน้ำกับดินกันค่ะ นี่เสร็จปุ๊บเขาก็ลงไปได้เลยนะคะ แม่อ่อนเพิ่นก็บอกวิธีปลูกมาพร้อมเลยค่ะเพราะว่ากบไม่ต้องกบเลิกแล้วค่ะนี่จะเสริมไม่ได้กบ เสียดินลงไปอีกบัดนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะยอดเพิ่นก็ไว้นี่ก่อนเนาะเธอเนาะ
แล้วเขาเอาขึ้นนำต้นไม้
เขาก็มาซ้อมเบิ่งว่าเพิ่นสิแตกบ่ แต่เสื่อมก็ยังบ่เคยปลูกเด้อค่ะนี่ นี่แหละแม่อ่อนเพิ่นก็แนะนำมาน่ะค่ะ
เฮ็ดเป็นซุ้มครับ
ให้เป็นซุ้มเพื่อความสวยงามน้ำแล้วก็เก็บขายได้พร้อมแต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องขุดเลิกเนาะค่ะกับซ้ำนี่เสริมก็ลองเบิ่งนะค่ะอันนี้ก็เป็นนาดินแล้วเด้อบัดเนี่ยค่ะเพราะว่าเสริมจะก้นหลุมไอ้ดินนั่นออกปัญหาเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็กินตัวนี้ไปก้อนหาแข็งแรงค่อยมากินตัวนี้เนี่ยค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะพี่น้องได้เบียร์อื่นมาอีกค่ะเนี่ย อืม ได้กะเพรามาแล้วค่ะบัดเนี่ยพาพี่น้องไปปลูกกะเพรากันค่ะอืม
ไปครับ
อืมดิน ใส่ทั้งดินกันฮะ หลุมนี้มันดินงาม เสริมก็อยากปลูกต้นโซนนี่บัดเนี่ยค่ะ พืชตระกูลเตี้ยเขาก็ปลูกได้อยู่ค่ะเขาไม่ได้เป็นอันนั้นหลายเนาะ เขาก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะเบี้ยงามงามได้ค่ะ เสริมก็สิปลูกแซมไม่นี่แหละ แสไม่น้ำนี่ ว่าพืชตระกูลนี้เพิ่นกับบ่ใหญ่หลายกะ เสียนั่น อืม สี่ถุง ก็คือขูดสามนึง อึ๊บ เสียดินลงให้เพิ่นอีก ให้เพิ่นกินดินไหม้ไปเลย โอ้ย ดินรุดซ้ำ
ไปครับ
ใส่อีกค่ะ อ๋อ
พี่หลุมนึงปลูกไปเถอะ
หืม
หมดครับ
ดินแถวนี้งาม ว่าเพิ่นจะเป็นพืชเตี้ยเนาะเธอเนาะ ปลูกผสมผสานกันไปค่ะโอ้ต้นสมเสียวเขาดูเป็นนี่พี่น้อง งามปะค่ะ น่ะถ้าเอาบ่อดินลงอ่ะก็จะเป็นดินเหนียวหลาย จะบ่ใหญ่ ไปกินดินไหม้ไปเลยค่ะ อืม งาม อันนี้เขาต้องขุดเลิกก้นนี่ป่ะเธอ
พอแล้วพอแล้ว
เอาลงไหมกันนะ ตื่นพูด อืม รุดกันนะตัวนี้นะ งามบัดนี้ น้ำมาหดเพิ่นกันค่ะ อืมลืมผสมก่อนนะ น้ำสิฮอดเพิ่นบ่ล่ะเนี่ยเธอ อืม ลืมจกดินก้อนมาเนี่ย ลืมผสมดินก้อนตายแท้ ไหลหมดละ คิดสูตรค่ะ ออกก่อน
หดเรื่อยๆครับ
คิดสูตรค่ะ เสริมก็ต้อง ยกคืนมาก่อน หรือมาใส่น้ำก่อนมัน เป็นความงอกงามนะค่ะแล้วเสริมปลูกยังกับไข่อยู่ด้วยค่ะนี่ถือว่าโอเค งามดีอยู่ค่ะ อืม
เอาต้นใหม่ครับ หมดเลยเหรอ
หมดแถวนี้กันค่ะ ค่ากับหลายต้นขึ้นแล้วได้เป็นพี่น้อง อืม มีกระเทียมกับเผาค่ะ พอให้ยานางเขาติดนะพี่น้อง เสริมกับซีไส้นี่แหละค่ะนี่ มึงเบียร์พริกเขาด้วยนะครับพี่น้อง อืม หดกัน หดเบียร์พริกกัน ได้เลยแต่มือฝนตกนี่ค่ะ นี่แหละเขาจะไปขยายไอ้ได้อีกเนี่ยค่ะได้หลายต้นเลยล่ะแบบนี้ ต้นฟักทองพ่อ อืมเถอะมันต้นอันนี้ น้องเบิ้งค่ะ สงเซนต้นพี่น้องจำได้บ่ค่ะมือที่ว่าเสริมกินแคนตาลูปกับพ่อกับแม่อยู่น่ะค่ะล่ะเสริมก็เลยคำๆน่ะเอามาถิ่มไว้ฝังไว้นะค่ะพุ่นน่ะ เกิดเต็มเลยค่ะ เนี่ยต่อไปจะเลยเห็นหลุมนี้แล้วเนี่ยเธอเด็
อ่า
งอกแล้วอีหลี
ไปครับ
พี่น้องเบิ้งมาหลังจากพายุเข้าค่ะทำไมเขาเสริมน่ะหักเลย โอ้นี่เด็กต้นนึงอย่าลืมนะเนี่ยเธอแปลวข้างก้อนพุดนึง เดี๋ยวพี่น้องขึ้นแล้วค่ะ ข้างบักทั่วจะเสริมค่ะนี่คุณน่ะ ข้างบักทั่วค่ะนี่
พริกหักเลยพริก พุ่นต้นพริกนี่
อันนี้มันเกี่ยวกับบักหุ่งบ่เถอะ
ปล่อยเพิ่นเลย
ปล่อยเลยเนาะมันก็ได้จะขึ้นต้นใหม่
เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นต้น
โอ้นี่เด็ดเบี้ยบักพริกหักซ้ำมันเนี่ยค่ะ
บ่ต้องไปต้องเพิ่นเถอะได้แล้วนะ
ที่จังไดล่ะเนี่ย
เธอล็อกไว้แล้วนะ
อ๋อ ต้องตั้งไว้ดีๆด้วยเนี่ย นี่พี่น้อง
มันหนักหน่วยเพิ่นนำครับ
หน่วยเต็มเลยดิเนี่ยค่ะ อืม อืม โอ้เดี๋ยวนี้มามัดกันนะเธอ
สักไปครับนี่ได้แล้ว
เลยปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ดูปะ อึบอึบอึบ เอากันเข้าไปนี่โอ้หน่วยกำลังดกพี่น้อง พายุหมาค่ะ
หน่วยเพิ่นน่ะ
คุณน่ะพี่น้องมึงหน่วยเพิ่นค่ะคุณน่ะ สีเขียวซื้อนะค่ะเต็มเลยเนี่ยพี่น้องคุณน่ะ
เพิ่นหักหน่วยมันเลยหักครับ
อืม เดี๋ยวน้องใหม่จะเสริมกับฮักมันนะค่ะ ไม่จังไหนเธอ
อืม
อ๋อ
แกง
เก่งตื้มกันเท่าเนี่ยพี่น้องมึงรู้ค่ะน้องใหม่จะเสริมกันเลยหักเป็นพายุมา อืม
ใบซอยเบิดครับต้นกล้วยก็ได้
เดี๋ยวหาข้างมาใส่ทั่วต้นนี้กันเถอะ
ไปนะครับ
โอ้เธอต้นนี้ยังโอ้ย โอ้ ยังไม่กินมะขาวเนี่ย อืมพี่น้องมึงดูค่ะ ตาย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  พูน่ะ ใบซอยหมดอีหยังเถอะ เจอปัญหาแล้วปะเนี่ยพี่น้องมันใกล้หน่อยเดี๋ยวเถอะ
เห็นว่าใกล้หน่อยบ่เธอ
ว่าใกล้หน่อยมาเคลียร์นี่นะโอ้พี่น้องมึงใบผักขาจะเสริมค่ะ ซอยหมด พูน่ะ กำลังงามๆนะพี่น้อง ตายแล้วปะเนี่ยค่ะเจอปัญหาอีกละ โอ้โห พี่น้องเมื่อนี้ค่ะเบี้ยอีหยังเนี่ยเถอะ โอ้พี่น้องก็เกิดเหลียวแต่ค่ะ หาวานมือนั่นดิเนี่ยค่ะเนี่ย ว่าพี่กับเอิกเนาะเธอเนาะโอ
แม่นเด้อ้
แม่นหมดพี่น้องพูน่ะ โอ้ แม่นหมดค่ะ โอ้จะได้เวียบักเอิกแล้วกันค่ะสึกจะปลูกหลายๆเลยบักเอิกเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนปลูกค่ะ
ผักเกษตรติดเด้อครับนี่
ผักเกษตรใหญ่แล้วค่ะตอบยอดละ โอ้เบี้ยนี่นะ นี่เด้ค่ะใบแมงลักนี่เมื่อวานนี่เขาก็เก็บไปแล้วเธอเนาะ เมื่อวานนี่ก็เก็บได้หน่อยค่ะ เก็บทุกมือพี่น้องเพิ่นก็แนะนำเข้ามาอยู่อย่าให้เป็นดอกเด้อคันว่าเป็นดอกเพิ่นสิป้งเรื่อยๆซั่นเถอะ
จนเป็นดอก
ได้เห็นเป็นดอกแล้วเตือนกันเด้อ
เด็ดออกเลยนะเธอ
เด็ดออกเลย
ใบมะกรูดกับโหระพากันบ่ฮึเธอเออใบกะเพราคือกันบ่ฮึ
คือกันเพิ่นว่า
ไปเถอะ
ให้เป็นดอกคันว่าเป็นดอกนี่ได้กินเรื่อยๆค่ะ
อืม
งามดีนี่เนี่ยพี่น้อง อืมจะเสริมมาแต่อันนี้ให้นั่นค่ะ ใจบ่ดีเลยเห็นกบขาแว่งค่ะทนุถนอมทุกมือ อืม เบี้ยอย่างน้อนี่นะมาลุ้นน้ำกันได้อเถอะ พ่อหลงสองอย่างค่ะนี่อันบักเอิกกับอัน
พริกบ่
พริกค่ะ สามบวกกว่าคนนี้ ต้นมะขามนี่ต้องให้น้ำหลายๆค่ะ ซ้อมเบิ้งล่ะเพิ่นมักน้ำอีหลี
ส่วนมากเพิ่นสิปลูกนำมันหม้องห้องล้างเพิ่นล้างถ้วยซักผ้าเนาะ
มองร่องน้ำเนาะให้กินตลอด
อ่า
เด้ผักหวานกับโป้งแล้วพี่น้อง ติดเหลวอีหลีอยู่ดอกค่ะ มาเถอะมาหดซอยกันมันเนี่ยเพราะว่าหดน้ำซอยกันกันค่ะพี่น้องเพราะไหวค่ะแล้วนี้เพราะต้นไม้เขาหลายขึ้น เอ๊ะใส่หมองร่องก็ได้เถอะ แล้วเสริมสีหดผักขาค่ะ ระบังนี่ได้ระเบิ้งน้ำเนี่ยเถอะเฮ้ยอย่าหดทั้งเธออีกทั้งเธอที่จะหดเดี๋ยวใส่ร่องเลย นี่เป็นต้นไม้ ถ้าเสริมสีดูแลผักขา โอ้โชคดีแล้วเนี่ยเพิ่นยังบ่มาต่อทางนี่เนี่ยเธอ
ทางไหน
หาต้นทางนี่ ยังรอดอยู่ค่ะ อืมผักปังเนาะ
งามเลย
ผักปัง เธอเอาใส่อย่างนี้เธอ อึบ โอ้ พี่น้องผักปังงามงามค่ะ เด้เตยกะติดอยู่นี่ล่ะ
นี่เหรอ เห็นปะ
อืม เตยกะติดอยู่ค่ะ เตยเฮากะติดอยู่ ค่ะหัวน้ำซอยกันครับพี่น้อง หัวละพากะแตอีกแล้วเธอ เด็ดได้มือสองมือเตะอีกแล้ว
ถ้าพี่ก็สุกแล้วตอนนี้
ก็สิได้โหดนี่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ มีแต่ลมมาค่ะพายุมา มันบ่มีฝน ต้นกล้วยช่วงใบนี้หน่อยนี่เขาก็ลีออกไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่ หดซอยกันก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวในความเป็นห่วงกับสองต้นนี้ได้ไหมค่ะ ต้นอื่นก็บ่มีปัญหาแล้วนะเธอนะ จ้ะ ทางขึ้นทางขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง ทางนี่ดินแก่นนี่เนี่ยค่ะ จะเสริมปัวเอา เนี่ย ปัวเอา ทางขึ้นทางขึ้นแล้วบัดนี้ อุ่นใจได้แล้วนะเนาะเธอนะสำนีเนาะ
รอดแล้วครับ
รอดแล้วค่ะ หยอดแล้วนี่ซ้ำนี่ คุณใจแน่แล้วเนี่ยค่ะ ที่เหลือสามสี่ต้นนี่ หดขึ้นไป ถึงกว่าเพิ่นบ่มีต้นนะคะหดไปเรื่อยๆ อืมคือจังสี่แล้วเนี่ยเพิ่นก็อาจสิใหญ่เฮาได้ดิเนี่ยเธอเห็นปะ
ไงหาขึ้น
ถอดใบละ โอ้เกิดแล้วเธอ เกิดแล้วพี่น้อง ต้นมะลุมสาวเฉิ่มค่ะ โอ้เกิดหมดแล้วนี่ นี่ แต่น้องก็จะได้เก็บกินหาเราไปกินต้นซ้ำนั่นแหละนะค่ะว่าเอาต้นใหญ่ว่าต้นใหญ่จะไปไว้นามังกเคคุณค่ะ นี่พี่น้อง ใหญ่หมดละค่ะ ไปเกิดหมดละค่ะ โอ้ หาเนี่ยมาปักเด้อนี่เด้อนี่พี่น้องเนี่ยเธอมาทายพี่น้องมึงเนี่ยคุณน่ะ เบิ่งค่ะคุณน่ะแม่นหมดเด้อเนี่ยค่ะคุณน่ะ
ลุมครับ
มาหลุมค่ะ เกิดละก็ดีใจละ นึกว่าไปโอ้แถวนี้ก็เกิดหลายเลยเนี่ยเธอคุณ
เกิดอะไรแล้ว
ไปพี่น้องพาไปเบิ้งกกทั่วแปลงทั่วเขาได้บัดเนี่ยค่ะที่จะเสริมลงไปให้เนาะค่ะ
อืมเกิดไปแล้วเธอ
เบิ่งเถอะให้พี่น้องเบิ้งได้เถอะ
ครับต้นทั่วครับเกิดแล้ว
ทุกหลุมค่ะ นี่ ถือว่าแตกไว้ได้อเนี่ยพี่น้อง
ในเที่ยวเบิดแล้วบ่
ไหนทั่วบ่ค่ะหยังค่ะ
มาเฮ็ดแปลงอีกเถอะ
เอาไปสิเทศอีกเยอะค่ะ นี่ได้หดไปหมดปะปะจะเสริมลงต้นไม้ไป ทุกจุดไปเนี่ยลืม ลืมระบ้างไดแน่เนาะค่ะเนี่ย ต้นมะเขือต้นไหนมะเขือเทศแล้วต้นมะเขือก็เริ่มติดแล้วค่ะ ไปแตกดีดีเถอะปุ่นนะ
เกือบแตกแล้วพุ่น
แตกดีดีพี่น้อง
เกิดทุกน้อยครับ อืม เกิดทุกหลุมครับ
เกิดทุกหลุมค่ะ เม็ดเพิ่นตึ้งดีแหละเนาะเธอว่าปะ เม็ดดี เมล็ดที่ว่าไม่เทียบเอาให้ปุ่นน่ะลุ่มลุ่มลุ่มมันน่ะ
อืม
ดู อืม ถึงถึงนี่แหงแตกดีแล้วเนี่ยเธอ อืมแหงยานเพิ่นแก่นอยู่แหงยานเพิ่นบ่เกิดค่ะตรงดินนั้นดินที่ที่นี่ แต่ว่าในแคนตาลูปอันนี้เกิดช้ากว่าในแคนตาลูปสดอีกเนาะเธอเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งว่าเพิ่นจะเกิดขึ้นมาได้จังไดเนาะพี่น้อง นี่ยังไม่เห็นงอกเลยเนี่ยเธอ ลงพร้อมกันอยู่ดิเนาะ
พร้อมกันเถอะ
เนาะ เดี๋ยวมาถมคุมอีกดิ ก็บอกเล่นน้อยๆติดละใส่ฝุ่นละถมคุมเลยค่ะ สิลองมาใส่ปุ๋ยบ้าง โอ้หลุมนี่นะ แตกทั่วๆ
ต้นแค่เริ่มติดแล้วครับ
แกเตี่ยงามงามค่ะ พี่เขาส่งมาให้เนาะค่ะ
เดี๋ยวฉันไปหาแค่สีม่วงมาไว้ให้เธอ
<laughs> กินได้เยอะป่ะเธอ
ได้คือกันแค่ม่วงแค่แดง นี่แค่แดงนะ
อันนี้เคเตี่ยสันพี่พี่คุณซ้ายเป็นฝากมาให้ค่ะ
มันจะเป็นสีหลายสีคละกัน
ต้นมะกรูดเขาหน่อยๆกับมีหนอนมาจ่อ
นอนมันแล้วครับ
โอ้ หลุมนี่นะเนาะ
เป็นซุ่มเนี่ยดิน
เนาะ
นี่จะเกิดดีครับพี่น้อง
ที่ไหน
ขึ้นครับหลุมนี้ครับกำลังเกิด
เด้เกิดละเกิดทุกหลุมละ
ดี
มันยังไม่เห็นซื่อ
อืม หลุมมันก็เกิดแล้วครับ
อืม พอดินค้างนี่แกนๆนี่แหละค่ะ
ไปครับไปครับมานี่
ให้อาหารป่ากันพี่น้องค่ะ อาหารป่าค่ะ
นี่ปลาตัวนี้อ้วนละ
ดีกันเถอะ
เดี๋ยวปลาตัวนี้อ้วนละ <laughs> นี่
<laughs> หยุดให้อาหารป่าตรงนี้เนาะเธอเนาะ มาเลย เด้ หิวล่ะ โอ้โห
ส่วนครับ
อืม อืม ฟังเสียงพี่น้อง โอ้ ปุ่นน่ะนางกะปากกะดีค่ะเพิ่นกินได้แตะหำ เพิ่นมาหำหลาย เอาขึ้นมาเบิ่งคือสิอ้วนอยู่ดีเนาะเธอเนาะ
ปลาเดินไปเลย
โตใสปิ้งพุ่นละเนี่ยค่ะปลากระเดิดค่ะ พายุมาก็ดีอย่างนึงก็เป็นอันอีหยังก็เธอนี่
อากาศให้มัน
อากาศให้เพิ่นบ่เธอ ถ้าฝนมาก็เป็นอากาศดีเลยล่ะเมื่อหน้าก็เฮาสิได้ล้อมด่างแล้วบัดนี้ค่ะ โอ้พี่น้องเห็นบ่ค่ะมันปากฟูขึ้นมาค่ะ อืม
ไปครับ
เอาแล้วเนาะค่ะเนี่ย ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับนายหัวดำกับหาพี่น้องละค่ะมาอัปเดตสวนไปน้ำกันเนาะค่ะจะเสริมกันได้นะไอ้ ไอ้เบี้ยยานางจากแม่อ่อนค่ะมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่ส่งมาให้สาวเฉิ่มได้ลองเพาะปลูกเบิ่งเนาะค่ะพร้อมคำแนะนำดีๆเนาะค่ะแล้วก็ลงกะเพรามื้อนี้นะคะแล้วก็ดูแลหลังจากพายุมาก็มีเสียหายนะก็มีพริกต้นหนึงหน่อไม้เฮาก็หักค่ะหน่อที่สามเนาะค่ะแล้วก็ผักขากระถึกใกล้จิกค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะอุปสรรคหลายอย่างเลยเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกันนายหูดำพร้อมนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้สาวเฉิ่มก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
รอเบิ่งความเจริญเติบโตไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง